สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับเรา b ิโอเล่ Channel นะครับ วันนี้ก็มีข่าวสำหรับเอริคเซ่นนะครับ เอริคเซ่นพิจารณาข้อเสนอจี้จ่ออีกทางเลือกนะครับคริสเตียน เอริคเซ่นนะครับกองกลางทีมชาติเดนมาร์กกำลังพิจารณาข้อเสนอของเลสเตอร์ซิตี้นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับเอริคเซ่นนะครับสื่ออังกฤษรายงานว่าเลสเตอร์ซิตี้กลายเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ เอริคเซ่นกำลังพิจารณาหลังจากได้รับข้อเสนอจากเดอะฟ็อกซ์และยังคงขอเวลาในการตัดสินใจอนาคตของตนเองนะครับ เอริคเซ่นกำลังจะหมดสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดอย่างเป็นทางการวันที่ 30 มิถุนายนนี้ หลังจากเซ็นสัญญาระยะสั้นนับตั้งแต่ยกเลิกสัญญากับอินเตอร์มิลานด้วยเหตุผลเรื่องข้อบังคับการเล่นฟุตบอลอาชีพในอิตาลีเป็นผลมาจากการฝังเครื่องกระตุ้นหัวใจอัตโนมัติเอาไว้ในร่างกายจากสภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันในศึกยุโรป 2020 ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเอริคเซ่นกำลังพิจารณา2ทางเลือกคือการต่อสัญญากับเบรนท์ฟอร์ด หรือย้ายไปเผชิญความท้าทายและความกดดันที่หนักขึ้นหลายเท่าตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ตอนนี้เลสเตอร์ซิตี้กลายเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของเอริคเซ่น กองกลางวัย 30 ปีจะได้ตัดสินใจอย่างอิสระครับอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับเอริคเซ่นนะครับก็อยู่ในระหว่างการตัดสินใจของเจ้าตัวนะครับก็มี 2 ทีมนะครับเข้ามาทาบทามเจ้าตัวนะครับก็มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเลสเตอร์ซิตี้นะครับหวังว่าเจ้าตัวจะเลือกได้นะครับภายในสิ้นเดือนนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ